ชอบคนเนี้ย เมื่อกี้นั่งหน้านิ่งอยู่บนเวทีเลย ชื่ออะไรคะ
น้องก้านหลิวค่ะ
ต้นหลิวโอ้น่ารักเชียว อ่ะด้านหน้าได้ลูก มาฝั่งนี้ได้ลูกมาเลยค่ะมามาฝั่งนี้ได้ลูกโอเค
นี่ฝั่งนี้เร็ว ไม่จองคนนี้จองคนนี้จอง
อ้าวมีจองด้วย อ่า
นี่
ไว้ไว้จองคนไหนจองคนนี้เลย ชื่ออะไรครับ
อาร์ติกครับ
อัปเตกอ่า ไอ้ อ้าวมีแฟนมีแฟนคลับแล้วลูก
ซาร่าค่ะ ซาร่าค่ะ
น้องซาร่าโหน่ารัก
ชื่อน้องพีนค่ะ
น้องหญิง
น้องปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจโอ้ชื่อ
ชื่อน้องมูฟครับ
หมูโอ้โหอ่ะมองกล้องลูกน้องๆจากสถาบัน Personality Plus นะคะมองกล้องหน่อยจ้า โอ้โห Exclusive Exclusive หนึ่งสองสามแชะแชะ
ตัวหนักมากเลยลูก
อ่า เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อย่าลืมลงรูปเยอะๆนะโอเคไหมคะโอเคนะสำหรับในวันนี้ต้องขอบคุณนะคะซุปตานะคะทั้งสองคนเลยน้องๆไว้กับน้องกัปตันขอเสียงกรี๊ดส่งหน่อยนิดนึง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยจ้า ไปเจอด้านหลังด้านหลัง
สวัสดีครับ
โอเคนะคะติดตาม อินสตาแกรมนะคะ เฟซบุ๊กของ